หาปัญหาหนึ่งซะ
เออ
53ก็บ่หาซะ
เออ
หาแล้วโอ้ยดีใจเบิด
เออ
หนึ่งวันนี้โอ้ยว่าซั่นว่า
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยครับ ตามแนวทางของพ่อศูนย์สารแดงครับ FC ครับผมนะครับเนาะเพิ่นสิว่าจังไดปู่ผู้คนมาบอกเมื่อนั้นเนาะครับเนาะ FC ครับผมก่อนที่เข้าไปชมคลิปของพ่อศูนย์ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะคันมักคันชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ FC ครับสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะเอาฟังพ่อศูนย์เพิ่นสิเล่าความฝันให้ฟังว่าเพิ่นฝันจังใดครับ FC ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อขอย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับพ่อศูนย์มาพอดีครับ FC ผมเรามาฟังเด้อครับเด้อว่าพ่อศูนย์มันสิมีแนวทางอหย่างฝากตอน FC ทุกท่านทุกคนครับ ฟังพร้อมๆกันครับคุณยางลัดปลามาเร็วๆมาครับ FC ครับโอ้ยหมองนี้ก็ห่มดีให้หมองนี้ก็ได้
สวัสดีคุณพ่อครับ
สวัสดีครับพ่อครับผม
พ่อครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ตามแนวทางงวดวังหัน ปูทั้งใดก็มาบอก
ทางไหนวู้บ่ฮู้จัก
เออบ่บอกชื่อบอกเสียงเลย
บ่บอกเลย
เออบ่ยอมบอกชื่อบอกเสียงบ่ฟังได้ทีหลังว่าติ
บ่ฟังบัดเจ้า
เออ
มาบัดนี้ก็สิบ่เว้ากับกันแล้ว
เออ
เอามาคุยขายอยู่กับว่าต้อง
บ่ต้องเอาแล้ว
ถีบมันมา
บ่ต้องอยู่แล้ว
เออ
ไล่หนีโลดบอกบ่ให้มาเลย
เออ
มาตัวมาต้มบ่
เออมาตัวมาต้มมาเป็นแบบนี้ดีตนผู้เพิ่นมาเอานำ
อืม
บ่ธรรมดานี่พ่อมาจับกล้วยขานี่
เออ
จังว่า
เนาะลาก
เออลากขาขึ้นมาบอกเลข
เออ
บอกบ่ถือเพิ่นเนี่ย
เออ
ก็ใครอยู่ว่ามันเข้าอยู่
เออ
เข้าหาอยู่
เออ
อ่ะ
เขาหากับเขาศูนย์
เข้าหากับเข้าอยู่
อ่ะมีอยู่ติ
มีอยู่จูบเจียอยู่หาปัญหาหนึ่งซะ
เออ เออ
53ก็บ่หาซะ
เออ
เออ
หาแล้วโอ้ยดีใจเบิด
เออ
หนึ่งวันนี้โอ้ยว่าซั่นว่า
โอ้ ยรุ่นไฟแห้งคือกัน
รุ่นในโทรทัศน์อย่างดี
เออ
เดี๋ยวนี้เอา1 1 3 3ว่าเสร็จแล้วหนึ่งวันโอ้ยโอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะพวกนั้น
เออ
สามกับ
เออ
ก็บ่หาสามติ
โอ้ยหาก็เข้าอยู่คือว่า
เออมาได้มาตัวเดียวบนกับตัวเดียวล่างกับตัวเดียว
เออ
มันก็เล็กหน่อยเนาะ
เออเลขน้อย
พ่อตามนี่แล้วพ่อ
พ่อตามอยู่คือว่า
เราบ่ให้อภัยติครับแม่งวันนี้
เออฟังเบิ่งก่อนยังว่า
โอ้
สิเสี่ยงเบิ่งทางปู่โพอีกอยู่
เออ เป็นจังไดปู่โพมาหาบ่พ่อ
มา
หือ
มาอยู่ ปู่โพมาเมื่อคืน คืนวาน
เออ
โอ้ ก่อนวันพระ
โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อว่าซั่น ฟ้าวน้ำนิ่นพุ้น บอกฟ้าวพุ้นว่าซั่น
เออ
เอ้า เพิ่นมาขอโทษ
เออ สิแก้ใหม่ที่บาดนี้ว่าซั่น
เออ
โอ้
ก็ได้ถามแก้ตัวใดแล้วว่าซั่น บ่แม่นสิมาตั๋วอีกบ่ โอ้ย คักคักงวดนี้
โอ้ย
ขอให้คักๆ ว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่
เออ เออ
ตัวใดแล้วว่าซั่น โอ้ย เว้ากันจักก่อนจังเอาเถาะว่าซั่น ก็ได้เว้ากัน
เออ คุยกันก่อนเถอะติ
เออ คุยกันโดนเติบอยู่
นั่งคุยกันเลย
มา เออ โอ้ย มันคุยโดนแล้วก็อยากนอนนี่แหละปู่ว่าซั่น
เออ
เออ เอาซะว่าซั่นก็เอา ฟ้าวเอาฟ้าวเมียว่าซั่น
เออ คุยอีหยังกันเนี่ยล่ะพ่อ คุยกับเรา
เออ
คุยกันยังไปเที่ยวไปหยังนี่ละ
โอ้ เพิ่นไปเที่ยวไสมา
เพิ่นไปลงไปใต้พุ้น ห้วยใต้พุ้น ไปหาหมู่เพิ่น หมู่สีท่าเพิ่นอยู่ใต้พุ้น
โอ้
เพิ่นก็เลยว่า เออ ขึ้นมาแล้วก็จังซี่ก็ดีอยู่ดอกว่าซั่น มาหาก็
เออ
อยู่ดอกว่าซั่น ก็บ่ถิ่มบ่ปล่อยดอก เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ แม่นบ่ แม่นให้บ่แม่นก็สิมาแก้ให้ใหม่อยู่ดอกว่าซั่น ก็เลยไปแก้เมื่อคืนนี้
เออ
คืนวานนี้แหม วันที่แจ้ง
เออ เพิ่นมาหาอยู่บ้านเลยบ่
มาหาอยู่บ้าน ก็เลยว่า หาก็สิมาหาเฮ็ดหยัง บอกกับเพิ่น โอ้ย ขอโทษขออภัยเพิ่น ฟ้าวโพดเพิ่น ฟ้าวไปหยังดอกว่าซั่น หมู่เพิ่นเอิ้นทางหน้าว่าซั่นเพิ่นว่า งวดไปเอานะว่าซั่น
เออ
ไปนำหมู่ติ
เออ อย่าไปนำหมู่ หมู่ฟ้าวโพดเลย
เออ
เอางวดนี้ใจเย็นๆโลดว่าซั่น
โอ้
ตัวไหนแล้ววะ 642 เด้อว่าซั่น
โอ้
โอ้
มันแม่นบ่แล้วว่าซั่น โอ้ย แม่นอยู่ดีแล้วว่าซั่น
โอ้
ซั่นสิไปเบิ่งกองสลากมาหรอกว่าซั่น สิมาเข้าความฝันอีกเทื่อนึงว่าซั่น
เออ
มาบอกจังซี่
โอ้ สิไปกองสลากเลยบัดนี้
เออ สิเข้ากองสลากเด้
โอ้
แต่ว่าจักสิเข้าได้บ่ได้ ผีของเขาก็แก่ซะลีกองสลาก
โอ้ย แม่นแล้ว
เอ้ย เข้าใกล้เขาบ่ได้ที่บ้านเฮานี่เหยียบบ่ได้นะ ผีบ้านเฮานี่
เออ
ไอ้เขาซุกหน้าหลังหนีบัวว่าซั่น
เออ
ว่าให้ โอ้ย ไปเบิ่ง อย่าไปเบิ่งใกล้แม่เว้ยว่าซั่น ว่าเบิ่งไกลมันสิฮู้จักบ่ว่าซั่นว่า
เออ
เบิ่งผิดคลาดเคลื่อนมาอีกติ
เออ เทิงหัวเทิงเว้ากันนี่มันขึ้นบ้าน
โอ้
โอ้ย จังได๋จังมาจังซี่ว่าซั่น
ปู่ต้นโพธิ์เพิ่นมาแก้มือว่าติ
แก้มือ แม่นอยู่ดอกบัดนี้ว่า 642 เด้อว่า
โอ้โธ่
เลขล่าง
ฮะ
73 ว่าซั่น
โอ้
เลขล่าง
ให้ทั้งบนทั้งล่างเลย
เออ ให้ทั้งบนทั้งล่าง 73 เขียนไว้โลด หาเพิ่นมาแก้ให้ใหม่จั่งมาใหม่
เออ
หาเพิ่นมาให้ดีๆ เนาะ
เออ หาเพิ่นมาแก้ใหม่
เผลอๆ บ่ระวังอีกยากอยู่
เออ เอาระวังไว้ กันดีกว่าแก้ แย่แล้วมันแก้บ่ทัน
แม่น
คือหมู่นี่
โอ้ งวดนี้เฮาบ่ได้ไปหาเพิ่น มีแต่เพิ่นมาหาเฮา
เพิ่นมาหาเฮาดอก
อ้อ
ฉันผิดเพิ่นมาด้วยหรอก โกโก้เพิ่นเคยมาอยู่
โอ้
แล้วมาอยู่เรื่อยนั่นล่ะ
เออ เพิ่นมาแก้ต่าง เพิ่นมาขอโทษขออภัย
เออ ขอโทษ โอ้ย ฟ้าวนำหมู่พูดว่าหั่น ให้ฟ้าวๆ ว่า
อืม
ไปหาอย่างดีฮอดหม่องฮอดที่ติ
เออ
โอ้ แต่พ่อว่าเกือบไปบ่ทัน แม่นบ่
เออ
เห็นว่ามื้อนั้นเกือบไปบ่ทันแม่นบ่
เออ
เกือบไป
เพิ่นกำลังว่าสิหนีแล้ว
เออ เพิ่นกำลังสิแต่งตัวสิหนีแล้วว่าซั่น
เออ
เกือบบ่ทันเพิ่น เพราะเพิ่นฟ้าวแล้วแม่เนาะ
เออ
เบี่ยงขาแล้วสิไปแล้วว่าซั่น
โอ้
โอ้
สาธุ
642 62 64 24 73
เอาเลขน้อยๆ เด้อพี่น้อง เลขน้อยๆ ก็ถือว่าพิจารณาเบิ่ง
เลขบ่หลาย ปู่เพิ่นบอกให้แค่นี้
ของแท้แม่นบ่พ่อ ของแท้เพิ่นว่า
เพิ่นว่าคักอยู่ดอกว่าซั่น
เออ
ให้แต่มันเปลี่ยนสิมาบอกดอกว่าซั่น เพิ่นว่า
โอ้ เออ เออ แต่ใครอยู่ใคร
เออ เพิ่นก็เตือนเฮาไว้อยู่
ครับ
เออ เพิ่นเตือนเฮาไว้ว่าซั่นมันบ่แม่นน่ะ ให้เบิ่งก่อนว่าซั่น ว่ามันแม่นตัวนี้แหละ แต่มันบ่แม่นก็สิมาบอกอีกเทื่อสองดอกว่า
โอ้
สิมาเปลี่ยนให้ดอกว่า
จะกล้าสิบุกกองสลากเด้
เออ เพิ่นว่าสิไปบุกว่าซั่นเด้ โอ้ย ไปบุกได้บ่เนาะ เขาสิตบหลังหนีดิว่าซั่น
เออ
โอ้ย เพิ่นไปแล้วแม่ว่าซั่น
เออ
โอ้
เถียงตาเบิ่งก็ได้ตัวเลขว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้
โอ้โห คือสิเก่งแท้ เออ ว่าอยู่ <laughs> เว้าก็เว้าหัวจังซี่ล่ะ คือว่าเฮาเว้ากันจังซี่ล่ะ
โอ้ นั่งคุยกันเลย
เออ นั่งคุยกันจังซี่ล่ะ
โอ้
เพิ่นก็อวยหน้ามา ตัวก็อวยหน้า เนี่ย ต่ำเกินไปโลด
เออ นั่งหันหน้าใส่กันเลย
หันหน้าใส่กันต่อกันเลย มันขึ้นว่าน
เออ
บ่มีญาติ
ก่อนสิแจ้ง
เออ
เออ คล้ายๆ ว่าสิไปที่บ้านนี่ว่าซั่น เออ เอาไปซะว่าซั่น มันแม่นบ่ล่ะ ว้าย แม่นคักๆ อยู่ว่าซั่น
เออ
เออ ซั่นแล้วซั่น เอาจังซี่ ซั่นบ่แม่นก็สิ ถ้ามันเปลี่ยนก็สิมาบอกอีกเด้อว่าซั่น
โอ้
มาตอนเก่าแล้วก่อนสิแจ้งแล้วว่าตี
โอ้
5 กว่านี่ว่า
เออ
โอ้ย ซ้ำบ่มา 6 โมงเนาะว่าซั่นว่า ให้คนเห็นตัวแล้วว่าซั่น
เออ
โอ้ย บ่เป็นตาหน่ายหลายว่าซั่น
เออ
โอ้
เออ
มาตี 5 กว่าๆ น่ะเว้ย
เออ
จะเว้าดี ปู่
เออ ปู่โพธิ์นี่
เออ ปู่โพธิ์นี่เว้าดี เว้านำเฮาดี
เออ
มันก็มีลูกมีหลานคือกันกับเฮานี่แล้ว
เออ
ครับผม
มีเณรสององค์
โอ้ อยู่หั่น
อยู่หั่น
โอ้ พอมื้อนั้นเพราะว่าเพิ่นฟ้าวนำเณรน่ะ
เออ ฟ้าวนำเณรน่ะ
เณรสิไปก่อนว่าสิฟ้าวนำเณรหลาย
เนี่ย โอ้
โอ้ย ปวดขาแฮง
จะรับเอาเด้อพ่อเนาะ
เออ จะรับเอา เฮ็ดเอา
62 42
แค่นั้นล่ะ 37 73 ซั่น
เออ
บอกบนบอกล่างเลย
บอกบนบอกล่าง ถ้ามันจังอันนั้นจังมาใหม่
เออ
หามันเปลี่ยน
ครับผม
มันบ่แน่นอนแนวหมู่นี้
เออ อ๋อ จะไปเนี่ย บาดนี้
โอ้ ตัดให้พร้อมเลยบ่
ตัดให้พร้อมเลย เดี๋ยวสิบ่นั่นปฏิว่าตัดให้คักๆ แข็งๆ รวด
ก็ความมารถพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาเนาะ
แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟซี ครับผม 642 เม็ดเดียว ล่าง 37 นะครับเนาะ ตัดสองตัวก็มี 64 62 42 ครับ
ครับผม
เลขบ่หลายตัว เลขหางเดียว แต่ว่าตัดออกให้มันก็คือหลาย คันบ่ตัดออกสองตัวมาปฏิว่า โอ้ย เจ้าบ่ตัด ข้อยก็ซื้อแต่สามตัว ปฏิว่า
บ่ได้เอาแล้วติ
เออ บาดกลับเอาอีกเด้อครับเด้อ บ่กลับให้
<laughs>
เออ
เอาเลขน้อยๆ เนาะพี่น้อง
ครับผม
เนาะ น้อยเนาะ บ่มีหลายดอกเนาะ
โชคหมานร่ำรวยเลยครับเด้อ เอฟซี ครับผม
แคปหน้าจอพี่น้องเนาะ